ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Mega Rain ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของเคสนะครับ Tsunami E-sport D10 นะครับ ครับสำหรับข้างบนก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ เคสตัวนี้นะครับแถมพัดลมให้ หก ตัวนะครับ เป็น เอ อาร์ จี บี ครับด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม เป็นกระจกใส Temper Glass นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดดูข้างใน ก็สำหรับเคสนะครับ Tsunami E-sport D10 นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ นะครับ ในช่วง Flash Sale นะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม บาทนะครับ สั่งมาพร้อมกับตัว controller นะครับ สำหรับเหตุผลนะครับที่ผมสั่งเคสตัวนี้นะฮะ ก็เคสตัวนี้แถมพัดลม เอ อาร์ จี บี ให้ผม หก ตัวนะครับ เลยตัดสินใจสั่งนะครับ ตอนแรกของผมก็จะเป็นเคสเปลือยนะครับ มีปัญหาเรื่องของฝุ่นเยอะนะครับ เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นเคสแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกระจก Temper Glass นะครับ เป็นกระจกใส ก็นี่นะครับ ในส่วนของ controller คุมไฟนะครับ ในส่วนของไฟ เอ อาร์ จี บี ของพัดลมเคสนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ซื้อมา สองร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็ในส่วนของเคสนี้นะครับ แถมพัดลม เอ อาร์ จี บี มาให้ หก ตัวนะครับ แต่ไม่ได้แถมเรื่องของ controller นะครับ ผมเลยสั่งซื้อเพิ่มนะครับ ก็ในส่วนของสายนะฮะ ก็จะมีสายต่างๆนะครับผมนี่นะครับ controller คุมไฟก็ในส่วนของเคสเดิมผมเป็นเคสเปลือยนะครับ เคสเปลือยโล่งๆนะครับ ก็ผมก็ถอดจากเคสเดิมออกมานะครับ เพื่อมาใส่เคสใหม่ของเรานะฮะ ครับ ก็ข้างบนผมก็จะใส่เป็นหม้อน้ำสองตอนนะครับ ซึ่งเคสนี้นะฮะใส่หม้อน้ำสองตอนไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องพลิกแพลงนะครับ ตอนนี้ผมไม่เคยประกอบเคสแบบนี้เลยนะฮะ ผมก็เลยต้องอาอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการถอดประกอบเคสนี้นะฮะ ผมใช้เวลาไปประมาณ หก ชั่วโมงนะฮะในกว่าจะประกอบได้นะครับ ก็เล่นนานพอสมควร ในส่วนของ CPU ของผมนะครับเป็น Ryzen ห้า นะครับ สามพันหกร้อย Spec เป็น Spec กลางๆนะครับ ก็ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็น เอ็ม สี่ห้าศูนย์ Steel Legend นะครับ การ์ดจอก็เป็นการ์ดจอธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นการ์ดจอเล่นเกมอะไรนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับการ์ดจอราคาแพงมากนะครับ ก็ทำการไล่สายนะครับ ในส่วนของไฟ เอ อาร์ จี บี ครับของพัดลมเคสนะครับ มีถึงหกตัวนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องขอยอมรับนะครับ ในส่วนของการ ไล่สายนะครับ เสียเวลามากนะครับ ต้องถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งเป็นชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำเป็นระบบเปิดสองตอนนะครับ ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ในส่วนของชุดน้ำราคาถูกนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ผมติดตั้งในส่วนของเคสเปลือยก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมจะเอามาติดตั้งในส่วนของเคสตัวนี้นะครับ ในส่วนของ power supply ของผมนะครับ ก็จะเป็นของ Antec นะครับ ตัว Antec เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แปดสิบ พัทด้วยนะครับ ก็ในส่วนของ ฮาร์ดดิสก์ผมนะครับ ก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์ความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เป็นของ WD Blue นะครับ ในส่วนของ SSD ของผมนะครับ ก็จะเป็น SSD SATA อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ในเมนบอร์ดก็จะเป็น M.two สองร้อยสี่สิบ กิกอีกหนึ่งตัวนะครับ ไว้ลง Windows นะครับ ก็จะเริ่มใส่สายนะครับ ในส่วนของ power supply เข้ากับ mainboard นะครับ ก็ตอนนี้ผมต้อง <laughs> ตัวนี้คืองานยากผมงานหนึ่งเลยนะฮะ ไฟ สายไฟ CPU นะครับ เนื่องจากว่า หม้อน้ำสองตอนข้างบนนะครับ มันติดมากนะครับ ผมทำให้ผมใส่เรื่องของ สายไฟ CPU นะครับ ยากมากนะครับ <laughs> ผมเลยต้องทำการถอด ถอดเรื่องของพัดลมนะครับ ออกก่อนนะครับ เราค่อยเสียบสายได้นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะเริ่มใส่ในส่วนของ อชุดน้ำสองตอนนะครับเป็นชุดน้ำสายยาง ตัวนี้ผม ไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ ก็ต้องขออนุญาตข้ามนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีผู้ช่วยอยู่หนึ่งหนึ่งคนเอ้ยหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นไม่รู้ว่ามาช่วยนะ <laughs> หรือว่ามากวนนะ แมวผมนั่นเองนะฮะ ก็ในส่วนของน้ำหล่อเย็นนะครับผมเลือกเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวพาสเทลนะครับ หวังว่ามันจะสวยงามนะครับเข้ากับไฟ อาร์ จี บี ของผมนะครับ ตรงนี้ต้อง เอากระดาษทิชชู่รองไว้ก่อนนะครับเพื่อกันรั่วนะครับเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเช็คระบบเลยนะครับเสียบปลั๊ก เปิดกันเลยนะครับ แป๊บ สวยงามครับวิบวับเลยนะครับ โอเคไม่มีตรงไหนรั่วนะครับ ก็จะเติมน้ำอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเต็มแท้งนะครับ ก็เน้นสวยงามนะครับสำหรับเคสผมเน้นสวยงามนะครับไม่ได้เน้น แรงอะไรมากนะครับผม ก็ tempered glass นะครับต้องลอกออกก่อนนะครับ ใส่ tempered glass เข้าไปก็สวยงามนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามวิบวับดั่งใจนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็นี่นะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม คุ้มค่ากับราคานะฮะ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ทำงานของผมนะครับ ก็เน้นในเรื่องของสีสวยนะครับแสงสีสวยนะฮะไว้ทำงานนะครับไม่เน้นเล่นเกมนะครับเนื่องจากการ์ดจอราคาแรงมากจริงๆนะครับต้องยอมรับ สวยงามครับวิบวับเลย ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ